สวัสดีครับอาละไแบเม็งลาวา๋อตีเดแค่สมาการอประธานกริยาสถานที่โซเรวัยจจติสาโบโกติจับเป็นแบบฉบับอะไรเสด็จเฉยและจิตใจอ๋อนะโอเคที่มาสวยนับว่าฉาวัยจจติสาโบแบบฉบับอะไรตีเดแค่สมาการอประธานเนาะพิโลตุชิเมพิโลซิเยกริยาเนาะดังกะ่าวพิโลมูเราสองเชพิโลซิศีลอสถานที่โซเร นียแบบเสียบารเลยโอเคดีเทคันสากลประธานกริยาสถานที่เน,ะนะาะวจัรณิดาปแบบเเลโอเคนัาปดัดเตติมาจีแมฉันอยากไปที่ทะเลเข้าใจเนาะดีมาโซเยทะเลโซเยเป็นลเนาะที่ตินิอาเยเซมาที่โลแทนไมโซเยมาเราจะไปยาชีบาร์เลยเนาะอุปมาฉันอยากไปทะเล နော်ချမ်းယာဘိုင်းထလေဆိုရေကျွန်မပြေလဲသွားခြေတယ်။โอเคနော်တကယ်လို့ဒီနေရာရဲ့အစေးမှာနေရာပြပုတ်ทีထဲမှာဆိုရေကျွန်မပြေလဲมาသွားခြေတယ်လို့တစ်ပဲသိရပါတယ်နော်။ချမ်းယာဘိုင်းที่ทะเลเนาะจะมาပြေလဲมาသွားခြေတယ်။တကယ်လို့ချမ်းယာဘိုင်းทะเลဆိုရေကျွန်မပြေလဲသွားခြေတယ်လို့ပဲသိရပါတယ်နော်။ทีထဲမှာဆိုရေมาနော်။ ฉันอยากไปที่ทะเลนอะงจะมาไปเลยมาตัวเฉดโอเคนะบ้านนการอฉันไม่อยากไปโรงพยาบาลเนาะฉันไม่อยากไปโรงพยาบาลจะมาซีโยโกมาตัวเชบูไม่อยากไปน่ามาตัวเชบูฉันไม่อยากไปโรงพยาบาลโนะซยยนะยยยเยจะมาซีโยโกมาตัวเชบูเนาะ โอเคนะปาโตจิแม่ฉันไม่เคยไปตลาดไม่เคยไปมาตวาบูบูตลาดสุราการเซเนาะฉันไม่เคยไปตลาดจะมาเซมาตวาบูบูโอเคนะโอเคนะครูตัวแม่นับารเลการ์ฉันอยากไปเที่ยวประเทศไทยเนาะฉันสุราการ์เปีโลตูอยากไปเที่ยว นอดาการออพยูม no, ูลุซอเช่เบนอปิโลซิเยประเททไทยนอประเททไทยซอเยดาการอเนียโอเคนอฉันอยากไปเที so ่ยวประเทศไทยซอเยจะมาทํางานแกโกตั okay, no? án, ya, ้วแล่ชิดเตนอตคูต so ั ye, ้วเมฉันไม่เคยไปเชียงใหม่ฉันไม่เคยไปเชียงใหม่ ไม่เคยไปสโยเยมาตัวภูบูเนาะฉันไม่เคยไปเชียงใหม่โซเยจะมาเชียงใหม่ก็มาตัวภูบูโอเคนั่นคือก,กระคุณควรไปที่ห้องสมุดเขาแต่เนาะคุณโยเยเต๋ตามาโมะขัมยาบอกเนาะควรไปตัวเต๋ที่ห้องสมุดสายจีใจหมาเนาะคูณ ควรไปที่ฮ่องสมุทโซเยเติซาจิไดมาตัวติดเดโลโตติเบเตอว่าเนอโอเคนัดคู่กาเหรอฉันเคยไปประเทศจีนเนาะฉันเคยไปประเทศจีนจมะมาเตีวยวในไงกูตัวพูเรเคยไปตัวพูเรเนาะโอเคนับภาษากาเหรอคุณต้องไป โรงพยาบาลคุณต้องไปโรงพยาบาลเนานะเต๋เสีอยอกัตัวายามะโอเคนะคุณต้องไปโรงพยาบาลต้องไปสวยเย,ยตัวยามะโรตีเปเตยาบาร์เลยคุณต้องไปโรงพยาบาลสวยเยเต๋เสียอกัตัวยามะโรตีเปเตยาบาร์เลยโอเคนะนั่นคะือการเหรอฉันจะไปร้านกาแฟ เนาะร้านกาแฟสุลากาโรกาแฟไซเปอร์เรฉันจะไปร้านกาแฟเนาะฉันจะไปร้านกาแฟสซเย่จะมากาแฟเซตตัวแหม่เลยจะไปแต่เอาว่าเลยจะไปโซเย่ตัวแหม่เนาะฉันจะไปร้านกาแฟสซเยจะมากาแฟเซตตัวแหม่โอเคนึปัตเสกาโรฉันจะไปร้านตัดผม ร้านตัดผมโซรากาโสเปญยาเซปิปาเร่ฉันจะไปร้านตัดผมฉันจะไปร้านตัดผมโซเยจะมาสเปญยาใสตัวแมลอติเปตยาบาเลยเนาะโอเคทีเดขนสมาาประธานกริยาสถานที่โซเรไวจาติซาปเป้ชาเรอานาเลบดปปโลมิอเลาเรอาจิสาเรนานามา จ่าเล่สวสดจ่าแมมสวัสดีครับ